สวัสดีค่ะทุกคนกลับมานะคะ ดูดวงแบบสุ่ม Random อีกหนึ่งคลิปนะคะ มาดูว่าหัวข้อนี้นะคะก็คือว่าใครเอ่ยนะคะ กำลังแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาคนนั้นคือใครแล้วส่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะคะ ดูสิ บังเอิญที่เจอคลิปนี้นะคะ เป็นแบบสุ่มนะ วันนี้ไม่ได้เลือกไพ่นะคะ ใครกำลังแอบส่องคุณอยู่ ดูเขาคนนั้นสิ มีคนแอบส่องคุณหรือเปล่า ดูสิคะ อุ้ย <laughs> Ten of Pentacles ขึ้นมา Queen of Pentacles Nine of Swords มีแน่นอนค่ะ มีคนส่องคุณค่ะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณนะคะ Ace of Cups คนคนนี้อาจจะ หนึ่ง เป็นคนที่เคยเจ็บปวดจากคุณนะคะ มีในลักษณะของการที่แบบอยากเคยเจ็บปวดจากคุณ เคยเสียใจจากคุณ แล้วก็ มันเหมือนแบบ ไม่รู้ว่า move on ได้หรือเปล่านะคะ อาจจะ move on ได้ แต่ทำไมเขาส่องคุณเรามาดูกัน ถามว่าคุณเข้ามาดูคลิปนี้มีคนส่องคุณหรือเปล่า ใครส่องคุณ เขาน่าจะเป็นชาวธาตุดิน หรือว่าชาวธาตุลมก็ได้นะคะ ซึ่ง การแสดงออกเนี่ย มันไม่ได้ชัดเจนขนาดว่าคุณรู้ว่าเป็นเขาหรอก แต่คนคนนี้ น่าจะมีอาการของการแบบ ส่องแบบ ไม่ใช่ซุ่มแบบเงียบๆ อยากดูก็ดูอะไรอย่างเงี้ย มาดูสิคะว่า ทำไมเขาส่องคุณคะ ทำไมเขาส่องคุณนะคะ เพราะคุณไม่ค่อยสนใจเขา หรืออีกอย่างหนึ่งคือคุณกับเขาไม่ได้คุยกันแล้ว เราไม่ค่อยรู้เรื่องของกันและกัน เขาก็เลยส่องเรา Two of Cups เขาสนใจเรื่องของคุณค่ะ คนนี้มีความเป็นได้ว่า ความเป็นไปได้ว่าเขาเคยชอบคุณหรือเขาตอนนี้เขาสนใจคุณ ถ้าไม่งั้นเขาไม่ส่องคุณ นะคะ อาจจะทำไมเขาส่องเรา อาจจะเป็นเราไม่สนใจเขา หรือว่าเราไม่ได้คุยกันแล้ว หันหลังให้กันแล้ว อย่างเงี้ย ซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่เคยคุยกัน เคยคบกันก็ได้นะคะ เคยมีใจให้คุณ เคยผูกพันกับคุณนั่นแหละ ดูสิ มีความเป็นธาตุดินสูงมากนะคะ มีความเป็นธาตุดินสูงมาก แต่เหมือนเขาทำตัวไม่ให้แบบว่า คุณเดือดร้อนกับความแอบส่องของเขา เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนคนนี้เป็นคนที่เราหันหลังให้แล้ว เป็นคนที่เราไม่ค่อยคุยแล้วนะคะ แล้วเป็นคนที่เคยสนใจคุณมาก่อน หรืออาจจะเป็นแบบคนเคยคบก็ได้ นะคะ เมื่อกี้หมอบอกว่าไงนะ The World บางคนก็เป็นทางไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือคนที่คุณเพิ่งจบกันไปได้ไม่นานนี้เอง หันหลังให้กันนะคะ อาจจะเกมโอเวอร์ไปได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็มาส่องคุณนะคะ ใช่ ส่องคุณทางโซเชียล ก็มีนะคะส่องว่าคุณเป็นยังไง คุณสำเร็จไหม คุณประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณมีในชีวิตหรือเปล่า ชีวิตคุณเป็นยังไงถึงไหนแล้ว อะไรเงี้ย ราบรื่นดีหรือเปล่า เขาอาจจะเห็นคุณรู้สึกแบบดีขึ้น ราบรื่นขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณมีเกณฑ์ หรือว่าคุณได้เริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่าง นะคะ เขาก็เลยแบบว่าอาจจะได้ข่าวมานะคะ จากครอบครัวหรือจากเพื่อนหรืออะไรก็ตาม มันทำให้เขาเนี่ยส่องคุณณตอนนี้นะคะ เขาคิดยังไงคะ ณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ Hermit เขายังลืมคุณไม่ได้นะ หรืออีกนัยยะหนึ่งมันเป็น energy ที่มีคนเพิ่งเลิกคบกับคุณไป หันหลัง มีกรณีเพิ่งเลิกคบแล้วก็เพิ่งคบค่ะ ถ้าเพิ่งคบเขาคนนี้สนใจในตัวคุณมาก คุณดูลึกลับ คุณดูน่าค้นหา แต่ถ้าเลิกคบกันไปแล้วคนคนนี้นะคะ บอกตรงๆอ่ะยังเศร้าใจไม่หายจากคุณ แล้วก็ ทำใจเยอะพอสมควรนะคะ ที่จะ อดส่องคุณไม่ได้อะนะคะ อดส่องคุณไม่ได้ ถ้าคุณกับเขาเพิ่งเลิกกัน แต่ถ้าเพิ่งคบกันนะคะ มีในกรณีที่แบบชอบคุณมากแหละ อยากจะรู้เรื่องราวของคุณ อยากจะเอาอกเอาใจคุณ อยากจะรู้ว่าคุณชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่อยากจะให้คุณรู้ตัวมาก เพราะว่ากลัวการทะเลาะนะคะ โอเค ขอดูลักษณะของคนคนนี้ให้ชัดเจนหน่อยสิ คนคนนี้เป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่แบบ ไม่ได้บอกว่าเจ้าปัญหา เป็นคนที่คิดมากนะ แต่เป็นคนที่ฉลาดนะ แต่เป็นคนที่แบบมีอะไรในหัว เวลาเขาคิดเขาจะคิดเยอะนิดนึงนะคะ เป็นคนที่บุคลิกบางครั้งสองบุคลิก ฉลาด เขาเป็นคนหน้าเด็กนะคะ เป็นคน friendly นะคะ แต่บางทีก็เอาแต่ใจอย่างเงี้ยก็มี แต่เขาก็มีเสน่ห์เช่นกันนะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์พอสมควรนะคะ คนคนนี้บุคลิกของเขา มีเสน่ห์แล้วก็ฮอตมากด้วย เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ และเป็นคนที่มีความแบบมีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามพอสมควร แต่เขาเป็นคนที่คิดมากนะคะ บุคลิก inner ของเขา get หรือยัง มาดูในกรณีถ้าเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับคุณไป เขาคนนี้เขาคิดยังไง ทำไมเขาถึงมาส่องคุณนะคะ Strength มันยากสำหรับเขานะคะ ที่จะอะไร ที่จะ หยุดความกังวลใจ หยุดความสับสนไม่ได้หลังจากที่เลิกลากับคุณนะคะ อาจจะมีความยังโกรธอยู่นะคะ แล้วก็ยังทำใจนะคะ เขากำลังทำใจ ถ้าคนคนนี้เป็นกรณีที่เพิ่งเลิกกับคุณไป เขากำลังทำใจ มันต้องใช้เวลา แต่ฉันก็อยากจะรู้เรื่องราวของเธอบ้างประมาณนี้ เหนื่อยนะ เขาเหนื่อยนะคะ เขาใช้เวลานะคะ ที่จะผ่านพ้นช่วงที่หนักของชีวิตไปนะคะ อาจจะเจอความสับสน เจอสถานการณ์ของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขากำลังทำใจ เขากำลังใช้ธรรมะเป็นที่พึ่ง หรือพยายามแบบใจดีสู้เสืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ สำหรับกรณีที่เพิ่งคบล่ะ มาดู มีทั้งเพิ่งเลิกแล้วก็เพิ่งคบนะคะ ของคุณ เนี่ย กรณีที่เพิ่งคบ หรือว่าเพิ่งเจอคนคนนี้ส่องคุณนะคะ Three of Swords เขาอาจจะอยากจะรู้ว่าคุณนอกจากเขาแล้วเนี่ย คุณคุยกับใครหรือเปล่า เขาจะอกหักหรือเปล่า Six of Cups เพราะเขาเอ็นดูคุณแล้วก็ชอบคุณมาก ความรักของเขาอาจจะแบบไม่มีเงื่อนไข แต่เขาก็รู้ตัวเหมือนเขาจะเจ็บปวด มีความกลัว มีความกังวล ถ้าคนที่เพิ่งคบกัน คนนี้มีความเป็นชาวธาตุลมสูงมากนะคะ ดูสิ เป็นกรไม่ใช่กรกฎ เมถุนตุลกุมนะคะ มีความเป็นธาตุลมสูงมากๆ ถ้าเพิ่งคบเพิ่งคุยกันนะคะ ทำไมเขาส่องคุณ ก็สนใจเรานั่นแหละ เอ็นดูเรานั่นแหละ แต่ก็กลัวเจ็บ กลัวแบบว่าเจอรักสามเศร้า ก็ส่องคุณว่า เอ๊ะ นอกจากเขาแล้วคุณมีใครหรือเปล่า เขาจะสามารถที่จะเอาชนะใจคุณได้ไหม เขาจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูนะคะว่า ลักษณะของคนที่เพิ่งคบใช่หรือเปล่า Seven of Cups นะคะ ลักษณะ inner ของเขาเป็นคนที่บางครั้งไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แต่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เหลือหลาย บุคลิกดีนะคะ มีแรงดึงดูด คนคนนี้จะเป็นคนที่แบบฮอตนะคะ มีความเป็น sex appeal แล้วก็เป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามด้วยนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง พอสมควรแหละนะคะ inner ของเขา The Tower ขึ้นมา แต่บางครั้งนะคะ energy ของเขาก็จะเป็นคนที่แบบมีความลักษณะเป็นใจร้อน ใจร้อนบ้าง ผสมบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เหมือนพายุก็มี เอาละค่ะ มาดูว่าในกรณีที่แอบส่อง ไม่ว่าใครก็ตามที่แอบส่องคุณตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาในใจณตอนนี้คืออะไร คนที่ อุ๊ย ไม่รู้แหละ คนที่ส่องคุณตอนนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีตอนนี้คือความห่วงใย ความสนใจ แล้วก็ความแคร์ ความแคร์นะ แบบว่า ฉันแคร์เธอนะ ฉันสนใจเธอนะ ฉันห่วงใยเธอนะ ฉันยังผูกพัน ฉันยังแบบ ถ้าเพิ่งแบบเลิกกันน่ะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีสายใยของความแบบ มัน intense น่ะ เขายังมีตรงนี้อยู่นะคะ หรือถ้าเพิ่งคบเอาตรงๆนะคะ โรแมนติก แล้วก็สนใจเรา ณ ตอนนี้เขาอยากจะบอกเลยว่าเขา 50-50 ถ้าเพิ่งเลิกไปก็ยังตัดใจไม่ได้หรอก แต่ถ้าเพิ่งคบก็ยัง 50-50 ว่าจะมั่นใจได้ไหมกับตัวเราอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ energy ของ ความไม่เปิดใจ ความเข้าถึงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งได้ไม่เท่าไหร่นะคะ ยังมีความลังเล ความกล้ากลัวกลัวอยู่นะคะ ถ้าสมมุติเพิ่งคบ เขาก็ยังไม่มั่นใจนะคะ มีความกล้ากลัวกลัวอยู่ แต่ถ้าเพิ่งเลิกไป มีความแบบบล็อกปิดกั้นการติดต่ออะไรอย่างเงี้ย เขาเลยส่องคุณ ได้แค่แอบส่องแอบมองนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณอย่างมากนะตอนนี้ Four of Cups บอกขึ้นมาเลยว่า ฉันคิดถึงเธอนะ ฉันเหงานะนะคะ แล้วก็อยากมีความมั่นคงกับคุณไปข้างหน้า แต่ถ้าคุณเพิ่งเลิกกัน เขาคนนี้คิดถึงอดีตนะคะ ที่เคยมีซึ่งกันและกัน โอเคนะคะ ยังไงก็ เป็น Random นะคะ General ทั่วไป ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ก็ขอบคุณมากมายนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปนะคะ เดี๋ยวหมอโบจะมาไลฟ์สดนะคะ ก็ดูดวงกันด้วย แล้วก็ไลฟ์สดที่ แฟนเพจด้วย ช่องด้วย แล้วก็อาจจะเป็น TikTok ด้วยนะคะ ดูก่อนเนาะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ เลิฟๆค่ะ